สบายดีพี่น้องสุขุสุคน มาเบิ่งพ่อบ้านเฮ็ดหยังกินนี่นะ
โอ้แกงแกงไก่ใส่แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม
เฮ็ดหยัง แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มโอ้
อือฮึ
หอมอยู่ทวนทวนอยู่เว้ย
นี่ เออออกออกไก่อันไหน
ขัวไก่บ่นี่นะ
เออขัวไก่ก่อนให้มันสุกเลยจังค่อยใส่หน่อไม้ส้ม
เออหอมเว้ย
อืม
ใส่หยังไปแหน่เดี๋ยวหัวสิงไข่
หัวสิงไข่
ปลาแดก
ปลาแดกน้อยหนึ่งเกลือน้ำปลา
เออแต่บ่มันหอมดอก
อืม
แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มใส่ผักขะแยง <laughs> ใส่ผักขะแยง
สุกอีกยังใส่น้ำเนียนดี
อืม
เขาขัวจังซี่ก่อนจังเนียน อือฮึเลย
อืม แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม
เดี๋ยวลงผสม
อาหาร อาหารแดง ฟดบกๆอยู่พี่น้องเอ้ยเห็นบ่ หอมหอม จังได๋
โอเคใส่เด้อใส่ลงผสมนะ
หน่อไม้ส้มลงใส่
อืม
อืม
อืม ผู้เดียวเด้อ
โอ้ยตันหางนี่เลย
ให้มันตันเลย อืม โอเค
ใส่หน่อไม้ส้มลงไป
อือฮึ มักไว้
หอมเลยนะอ่า
มักไว้จักแย่งมาใส่ตัวหนึ่ง
อ่า ปาดแคตตาลูกกินก่อนพี่น้องเลย
โอ้ perfect เลย
แคตตาลูกแคตตาลูก ปาดแคตตาลูกกินพี่น้อง ปาดบักแตงกิน แตงนี่ก็หวานหวานนี่นี่นะ ปาดบักแตงให้ลูกสาว หอม มาเด้อพี่น้องเด้อ
Perfect ไป บวงเลย
พอคั่วเฮ็ดแกงหน่อไม้ส้ม
ฮะ พอคั่ว
พอคั่วเฮ็ดแกงหน่อไม้ส้มสู่กินมันนะ นี่พี่น้องเอ้ยหอมหอมนะ
นอน
แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่
แนวมันนะ
อืม แซ่บบ่
อือฮึ เยอะ
ให้ซีมเนี่ยมึง
ได้พอดี
อืม ใส่น้ำไม่หลายหน่อยหนึ่งเพื่อสดน้ำพี่น้องเอ้ยมักสดน้ำ
อืมหลายเนี่ยหลายเต็ม
อืม อืมบ่ได้แซ่บบ่สมสมบ่แห้งเนาะบ่มักสมแห้งนี่สมแห้งกินบ่ได้เจ็บกระเพาะพี่น้องเอาสิไหลบ่นี่นะ
อืม เดี๋ยวอีกก่อนสองนาทีให้หน่อไม้ส้มมันเข้ากับไก่ต้มให้มันยัน
อืม
มันยันหน่อยหนึ่ง
ปาดแค่ตะลุกต่อ <laughs> แค่ตะลุกกับหวานหวาน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันเจะจะตัดไว้จังมือเดี๋ยวมาซื้อมาตั้งเลย
ห่วยหลายมือโดดเด้
เออจนทิศอ่ะ
หวานหวานหลายพี่น้องเอ้ย
ต้นใหญ่แท้
ไอ้ตอนใหญ่มันจังบ่ได้หยำเออมันจังได้หยำตอนน้อยๆมันบ่ได้หยำอืม
ยำคือกันยำไม่ยำหลายเออ
<laughs> เฮ็ดสามตอนก็อิ่มอิ่มล่ะ
อืม
อืมอืม
ผู้ที่จะปาดแล้วมันเป็นมานี่นี่ผู้เดียวเลยเอามาอีกแล้ว <laughs> มาตัดต่อหลายเทียเลย
ปาดแค่ตะลุก
ปล่อยไปเลยจนแล้วล่ะใครบอกอือฮึ
อืมอืมเฮ็ดน้ำหวานก็แซ่บเลยนะหมากอันนี้นะมันหอมหอมหอมแบบบักแตงจริงแตงไทยบ้านเฮานี่แหละ
อืมแป้งมันก็หอมดี
เนาะ หอมกว่าบักแตงจริงซับหวานโพดบ่มักปานใดแต่ว่ามันหวานแห้งมักมันบ่หวานปานใดนะ
โอเคนี่ใส่ผักกระแยงเด้อวันนี้เด้อ
ใส่ผักขะแยงแล้ว
เออใส่ผักกระแยงแล้วก็ปรุงอือฮึแกงโนไม่สมใส่ผักกระแยงใส่ไก่แล้วก็โอ้
แนวหอมๆ โอ้ยไหลได้เนาะที่มันสัตว์เอาเกียงเอาแถเอามาจน
โอ้ว่ามันติดไว้เห็นยัง
<laughs> จุดขูดถ้วยมันหอมแรงมันอึดมันอยากหลายอยู่ต่างประเทศผักขะแยงมันอึดพี่น้องเอ้ยก็เลยว่าขูดถ้วยใส่สลอก
เจ้าดอก มันติดกันใส่ซื่อ
<laughs> เด้อเบิ่งสิเบิ่งหน้าชี้มือหน้าพ่อครัวเด้อแน่นี่แหละคนเฮ็ดแกงลงไปสมน่ะ
ๆนี่นะ
แกงลงไปสมใส่ไก่
แซ่บมันแล้ว โอเคหมอด
เฮ็ดกินเก่งได้นี่น่ะป่นแจ่วไหลเบิดเด้อเรื่องป่นเรื่องอ้อเรื่องอ้อมนี่ไหลเรื่องอยู่
หมอดไฟ อืม
มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อหอมหอม
อาหารลาวอาหารลาวดิ
แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่แซ่บมามามาโตแคตตาลูกของเฮาบัดนี้นะ
เออคือเลี้ยวไปดอกก็มาใหม่อีก
อ่า อ่าหวานหวานพี่น้องเลยอืม